ไงครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับชาวโลกกับรายการผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลกเฮ้ยเดี๋ยวแม็กตก เข้าสู่วันที่7แล้วนะครับที่ไม่ได้ว่าว เพื่อจะก้าวออกดาวไปด้วยกันนะครับ เป็นวันที่ท้าทายครับเพราะว่า มันจะทำให้เราหลุดจนได้อะมันสุดแล้วอะอดทนอดกั้น แต่ผมก็จะไม่ทำครับเพราะว่า มันเขาเรียกว่ามันเป็นคนทางแข่งผู้กล้าที่จะได้พลังนี่ จำคำไว้นะครับ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่ต้องเสียอะไรไปหรอกครับ อย่างผม ไม่เสียน้ำไป เพื่อจะได้พลังอันยิ่งใหญ่พลังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับการ ไม่ช่วยตัวเองและไม่เสียน้ำไปนะครับ นี่ดู ซ้ายขวาซ้ายเลย มันเป็นด้านไหนวะซ้ายขวาซ้ายนี่มันดิ้นดิ้นดิ้นมันตึ๊ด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 มันอยู่ได้ไม่นิ่งเลยนะ ตึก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  ผมเคยทำไปถึงตอนนั้นอะ ประมาณ1,000 วันเว้ย1,000 วัน โอ้โห ผมเดินจาก นี่เลย เดินจากคิดดูอะสยามอะไปถึงพัทยา หล่อเท่ว่ะ เราจะไป จุดสุดยอดของดาวไม่ได้หรอครับถ้าเรายัง ก้าวออกจากจุดสุดยอดก้าวไกล ออกไปจากจุดสุดยอดของตัวเองไม่ได้สักที และความหล่อเท่นี้นะครับ ผมอยากจะบอกถ้ามีคนบอกว่าคุณบ้า ต่อให้ทั้งโลกบอกคุณบ้าขอแค่คุณเชื่อว่าคุณเป็นผู้กล้า แค่เพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้วครับ คุณไม่ต้องเชื่อในตัวคุณ ขอให้คุณเชื่อในตัวผม เชื่อในตัวผม ที่เชื่อในตัวคุณนะครับ ผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลก วันที่7แล้วเรา จะไปสู่สเต็ป ของการพัฒนาไปด้วยกันนะครับRAPLEESTYLE ตอนสุดท้ายนี้ครับขอพูดว่า ทรง เฮ้ยพูดคำว่าหล่อเท่ไปยังวะ คุณจะหล่อเท่วันใดที่คุณอยากหล่อเท่เพื่อสายตาใคร วันนั้นคุณก็ไม่หล่อเท่ไปแล้วครับ บาย